สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาเปรียบเทียบครับระหว่าง ammoon AC 15 นะครับกับ vox pathfinder bass นะครับเป็นแบบ 10 นะครับก็คือตัวนี้นะครับถ้าเกิดอ่านตามสเปคนะครับอันนี้ 15 วัตต์ และก็ตัวนี้ 10 วัตต์นะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดดูตามขนาดนะไอ้นี่ควรจะ 10 วัตต์นะครับแล้วไอ้ตัวนี้ควรจะ 15 วัตต์ไม่ใช่นะครับตัวนี้ตามสเปค 15 วัตต์นี้ 10 วัตต์เราจะมาดูกันนะครับว่าเฮ้ยของต่างกัน 5 วัตต์นะครับกับขนาดที่มันต่างกันเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับจากการเปิดเสียงกันเลยนะครับก็คือพี่อันตั้งนะครับสั่งจากบลูทูธนะครับตรงนี้นะครับตั้งไว้ที่ 80 นะครับแล้วก็ของตัวเนี้ยที่มันเป็นลำโพงนะครับพี่อันตั้งไว้ที่บ่าย 3นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันเลยนะครับกับตัวนี้ครับกับของตัว ammoon ก่อนนะครับผม
ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันหลง ไม่มี ชิ้นดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมายฉันตายทั้งเป็น ฉันมันไม่ดีตรงไหน โง่เกินไป หรือเปล่า
โอเคครับก็ ฟังได้ฟังมาแล้วครับกับ ammoon AC 15 นะครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาลองนะครับกับ vox pathfinder bass นะครับว่าเสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันหลง ไม่มี ชิ้นดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมายฉันตายทั้งเป็น ฉันมัน ไม่ดีตรงไหน โง่เกินไป หรือเปล่า
อ่ะอันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวนะครับของ vox นะครับก็เดี๋ยวคราวนี้นะครับเราจะมาลองนะครับแบบไมโครโฟนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคครับไปกันเลยครับ อ่ะอันนี้นะครับเราก็จะเป็นการทดลองนะครับกับเสียงนะครับไมโครโฟนนะครับผ่านแอมป์นะครับตอนนี้พี่อังก็ตั้งไว้ที่บ่าย 3นะครับนั่นก็คือความสามารถนะครับในการออกเสียงของลำโพงได้ครับอยู่ที่ 75% นะครับตอนนี้ก็คือความสามารถ 75% นะครับที่ตู้แอมป์ตัวนี้สามารถออกมาได้นะครับเพราะถ้าเกิดเราใส่เต็มร้อยนะครับบางทีมันเกิดอาการแตกได้นะครับเอาไว้ 75 เนี่ยกำลังพอดีนะครับแต่ว่าเห็นไหมครับว่าจากการลองเพลงนะครับเราก็รู้นะครับว่าเฮ้ย เขาเรียกอะไรอ่ะไอเนี่ยบอกว่าดอกเดียว 15 วัตต์นะครับแต่ว่าพอมาดูนะครับของ vox นะครับบอกว่า 10 วัตต์แต่ว่ามันเป็นลำโพงเนี่ย5 นิ้ว 2 อันนะครับมันก็ 10 วัตต์แต่ว่าเสียงแบบดังกว่ากันแบบเห็นได้ชัดนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับว่าตัวเนี้ย 1,500 ไอตัว vox มันอ่ะ 3,000 นะครับถึงแม้ว่าเฮ้ยวัตต์มันจะบอกว่าต่างกันนะครับ 10 วัตต์กับ 15 วัตต์แต่อย่าลืมนะครับของมันก็ตามราคานะครับของ 1,500 มันก็สู้กับของ 3,000 ไม่ได้นะครับแต่ว่าก็จะให้ดูนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้เพี้ยนได้มานะเพี้ยนก็แบบลองดูอ่ะเฮ้ยตรงๆนะถ้าเกิดเทียบกับราคา 1,500 รับได้แต่ว่าถ้าเกิด 15 วัตต์ไง 15 วัตต์เนี่ยรับไม่ได้นะครับเพราะว่ามันดังน้อยกว่าตัวที่เป็น 10 วัตต์นะครับไอ้เป็นตัว 3,000 แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับราคา 1,500 ทั่วไปกับตัว 10 วัตต์ทั่วไปอันนี้คือค่ามาตรฐานนะของตัว 10 วัตต์นะครับโอ้ก็โอเคนะครับก็ถือว่าทำใช้ได้นะครับกับของตัวนี้นะครับกับของ ammoon นะครับ AC15 อ่ะของ 1,500 ก็ได้ประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวคราวนี้พี่อันจะให้ไปลองดูนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับของ vox นะครับตัว 3,000 ดูครับ โอเคครับอันนี้นะครับก็คือเป็นเสียงนะครับมาจาก vox pathfinder 10 นะครับก็คือ 10 วัตต์นะครับเห็นไหมครับว่าเสียงมันดังกว่ามากนะครับแล้วตัวนี้ก็คือเปิดเท่ากันนะครับที่ความดัง 75% รวมถึงลืมบอกไปนะครับเมื่อกี้คือ treble กับเบสเราปรับเท่ากันนะครับคือแบบว่าอยู่กลางทั้งหมดนะครับเห็นไหมครับว่าอันนี้ก็จะธรรมชาติที่เป็นเสียงเงียบมานะครับก็นะครับก็ต้องเข้าใจนะครับว่าถึงแม้ว่าตัวนี้ไม่เขียนว่า 10 วัตต์นะครับแต่มันลำโพง 5 นิ้ว 2 อันนะครับกับตัวนี้นะครับลำโพง 5 นิ้วอันเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของกำลังขับนะครับในเรื่องของความละเอียดของเสียงมันก็สู้กันไม่ได้นะครับก็ต้องเข้าใจนะครับว่าของ 3,000 กับของ 1,500 ก็สู้กันไม่ได้นะครับแต่ว่าเห็นไหมครับว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะเล่นพี่ท่านพูดเสมอนะว่าคุณลงทุนนะครับแบบว่าเฮ้ยของดีๆราคาแพงๆไปนะครับก็มันจะได้คุ้มกว่านะครับเพราะเนี่ยใช้แล้วก็รู้สึกว่าจะคุ้มกว่านะครับอันนี้ก็คือเฮ้ยเห็นมันลดราคาก็ลองมาซื้อมาเล่นๆนะครับก็กะว่าเอาไปทำ cover ด้วยแล้วก็เอาไปฟังเพลงด้วยแต่ว่าพูดตรงๆนะฟังเพลงไอ้ตัวนี้ก็ดีกว่านะครับเสียงชัดเจนเก็บเสียงสูงได้ดีกว่าด้วยถ้าเกิดดูดีๆนะครับเนื่องจากมี2ลำโพงแล้วเนี่ยเสียงสูงมันจะออกมาไอ้ตัวนี้เก็บได้เฉพาะย่านกลางกับย่านเบสนะครับก็เสียงก็สู้กันไม่ได้ความดังก็สู้กันไม่ได้ความละเอียดก็สู้กันไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเล่นน่ะเล่นของมันแพงกว่าดีกว่านะครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันก็จะเรียกว่าอะไรครับมันเป็นแบบฟังก์ชันแบบรุ่นเก่าไงก็คือ ปัจจุบันนี้มันก็ใช้แบบระบบนี้นะครับ ก็คือว่าไอ้ตัวนี้มีบลูทูธนะจ๊ะ ส่วนไอ้ตัวนี้ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับต้องเสียบปลั๊กถึงเล่นได้นะครับ ไอ้ตัวนี้มีแบตในตัวนะครับ ก็อย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ยที่ชอบก็คือพกพาสะดวกนะครับ ไปไหนมาไหนง่ายนะครับ ก็ได้อย่างเสียอย่างครับ ก็แต่ว่ามันมีตัวนี้อีกรุ่นหนึ่งนะที่เห็นว่ามันมีขนาดเนี้ยประมาณสัก 25 หรือ 26 วัตต์จำไม่ได้นะครับ คุณไปเล่นรุ่นตัวใหญ่กว่านี้ดีกว่านะครับ แล้วก็มีอีกทีหนึ่งใหญ่กว่านี้ก็เป็น 40 วัตต์ไปเล่นอย่างนั้นดีกว่านะครับ มันจะได้เสียงที่ละเอียดและดีกว่านะครับ แต่ว่านี้ก็ถามว่าพอได้ไหมล่ะก็พอได้นะครับ ใช้ ฟังเพลงเล่นๆ cover เพลงเล่นๆกันได้นะครับ แต่คุณภาพเสียงก็แบบ นะมันขึ้นอยู่กับสินค้าแล้วก็ราคาด้วยนะครับ เพราะว่าราคามันก็สัมพันธ์กับวัสดุเนาะ ก็ราคาเท่านี้ก็ได้เท่านี้ครับ โอเคครับเราจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ